สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพคนนับพันรอเคลมประกันโควิดข้ามวันบริษัทดังที่ปิดตัวจากกรณีอาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยถูกกระทรวงการคลังมีคำสั่งให้ปิดกิจการเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาหลังเจอปัญหาไม่สามารถจ่ายเงินประกันโควิดเจอจ่ายจบเกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าวเผยบรรยากาศบริเวณหน้าสวนลุมไนท์บาซ่าพบว่าเต็มไปด้วยประชาชนซึ่งเป็นอดีตลูกค้าอาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยเดินทางมารอยื่นทวงหนี้ประกันเป็นจำนวนมากโดยระบุว่าทะลุ สองพัน คนแถมพบว่าบางส่วนมาปักหลักรอตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเบื้องต้นผู้ที่สังเกตการเผยว่าเจ้าหน้าที่มีการแจกคิวให้ผู้มารอยืนทวงหนี้ห้าร้อยคิวแรกซึ่งผู้ที่มาหลังจากห้าร้อยคิวอาจต้องกลับก่อนแล้วมารอคิวใหม่ในภายหลังเพื่อให้เจ้าหน้าที่ปล่อยคิวได้ส่วนคนที่จองคิวจากแอป คิว คิว ทุกคนจะมีเวลาการจองแล้วมาตามเวลาได้ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่เพื่อคัดกรองทางเข้าทางประตูสองต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาช่วยควบคุมเบื้องต้นโดยวันนี้จะให้ผู้ที่ได้รับบัตรคิวที่แจกเพราะมีคนที่มาก่อนมารอตั้งแต่ ห้าถึงหก โมงเย็นเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนซึ่งพบว่าเริ่มมีผู้ได้เข้ายื่นคำทวงหนี้แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้นางวราพรพงษ์พินิจวโรดมผู้จัดการกองทุนประกันวินาศภัยหรือกปว.เปิดเผยว่าปัจจุบันกองทุนประกันวินาศภัยเปิดให้ผู้เอาประกันของบมจ.อาคเนย์ประกันภัยและบมจ.ไทยประกันภัยยื่นคำทวงหนี้ได้สามช่องทางได้แก่ หนึ่ง ยื่นคำทวงหนี้ผ่านระบบคุ้มครองสิทธิเจ้าหนี้ออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา สอง ยื่นที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ยื่นด้วยตนเองกับกปว.ณ สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกสำหรับผู้เอาประกันภัยที่ประสงค์จะยื่นคำทวงหนี้โดยตรงกับกองทุนในฐานะผู้ชำระบัญชีสามารถยื่นได้ที่สวนลุมไนท์บาซ่ารัชดาภิเษกอาคารอีเวนต์ฮอลล์ชั้นหนึ่งและชั้นสองตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ขอให้ผู้เอาประกันภัยจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store หรือ Play Store โดยเปิดให้เริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหากไม่สะดวกสามารถ Walk in ด้วยตนเองได้จำนวน ห้าร้อย คิวต่อวัน ทั้งนี้ในการพิจารณาจ่ายเงินให้แก่ผู้เอาประกันภัยของทั้งสองบริษัทข้างต้นที่ได้ยื่นผ่านสามช่องทางดังกล่าวกองทุนจะพิจารณาตามวันที่ผู้เอาประกันภัยยื่นคำทวงหนี้เป็นสำคัญท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ